หมายเลขสองหกหนึ่งธนทัศน์ยงยุทธสังกัดจันทบุรี ช่องวิ่งที่สามหมายเลขศูนย์ศูนย์สองชยุทธคงประสิทธิ์สังกัดกรุงเทพมหานคร ช่องวิ่งที่สี่
ตัวแรงไง
หมายเลขหนึ่งสี่แปดณัฐ
ใช่
ทีมชาติสองคน
พงศ์วีระวงศ์ตนสิริสังกัดปทุมธานี ช่องวิ่งที่ห้าหมายเลขสองศูนย์เก้ามูฮัมหมัดสาและสังกัดชลบุรี ช่องวิ่งที่หกหมายเลขศูนย์หกเก้าภูริพล บุญสอนสังกัดสมุทรปราการ ช่องวิ่งที่เจ็ดหมายเลขสองหกศูนย์พัฒพลพ่วงฟักสังกัดจันทบุรี และช่องวิ่งที่แปดหมายเลขสามหนึ่งสามสามหนึ่งจตุพรจรเจือสังกัดนครนายก
จีนไม่มีอะไร จันมาสองคนเลย
ยี่สิบเอ็ด เสื้อดำอ่ะดี ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสี่